เฮ้ยเก็บหมดว่ะเฮ้ย
หมดยังเหลือสองตัวแล้ว
ไหนพี่ผมดิ่งมาแล้ว
ไม่เราโซนนี้เราโซน mark 3ได้
ผมดิ่งมาแล้วพี่
มันไปทางนู้นมันไปทางนู้นกัน
ออกไม่ได้
เฮ้ยเราลงโซน
คนละบ้าน
mark 3ดิ
เราลงใกล้ๆกันอ่ะเฮ้ยได้บ้านนี้ไว้เฮ้ย
เออนี่ไง แล้วบ้านนี้
ลงข้างในกันหมดเลย
ข้างบ้านผม
พี่แฟร์เอาบ้านไว้ก็ได้พี่ผมไม่ได้เข้าพี่
โอเคพี่โอเค
เข้ามากูเข้ามากูเจอ
แบบดีเลย
DPS ไอสัตว์ของโปรดของครอบครัว
อยู่บ้านข้างหน้าเนี่ย ปัดหัว
โบสถ์มีด้วยนะ กูดัง
แดก
นี่ไงเฮ้ยเอ้ย
เดี๋ยวไปแดก
ชาร์จพี่ไม่ได้พี่
มีผมบอกแล้วว่ามีตรงนั้นน่ะ
อ๋อในบ้านเหรอ
บ้านนี้น็อกบ้านนี้น็อกบ้านนี้น็อก
เออ
ตาย กูระเบิดกูเยอะไอสัตว์สี่ลูกอะ
เดี๋ยวมันโผล่มาโซนนี้ได้ไงตัวเนี้ย
มันอยู่ตั้งนานแล้วพี่ผมบอกว่ามันมีมันยิงผมอยู่ตอนนั้นน่ะ ไม่เจอไอสัตว์
ได้แค่ข้างหน้า
อยากโดนยูซี่เวลาเข้ามาจิก
เจอละ
บ้านนี้มีไม่เคยเห็นอยู่
ล็อกนะจ๊ะ ตายบ้านพี่แฟร์ตาย
เดียวเองเหรอ
บ้านนี้มี
อืมอร่อย
เฮ้ย ทำไมดูให้หน่อยได้ปะมีตัวคิดหรือเปล่ามันโยนเน็ตมา
อ๋อไม่มันโยนมาจากไกลพี่ โยนจากมาร์คสองผมเห็นอยู่
ล็อกหน้าบ้านเลยไปเล่นตัวนี้ให้ มีตัวเล่นหลังคาตัวหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยรอครับ
ที่ขวาโดดหน้าต่าง
เฮ้ยหลังคาพี่โอ๋ อยู่บนหลังคา
เฮ้ยเก็บหมดว่ะเฮ้ย
ยังเหลือสองตัวแล้ว
ไอ้สัตว์แม่จะทำมิ่งบ้า
เก็บหมด
หมดปะเนี่ย
เฮ้ยหมด
กูออกมาปาดด้วยกูไม่รอมาชาร์จ
มันยังเหลืออีกตี้นึงนะ
ไม่ยังเหลืออีกที่นึงเหลืออีกที่นึง
หรอกพ่อหนุ่ม ไม่มันหมดแล้วนี่สองตี้อ่ะ
พี่เก็บไปกี่ตัว
เฮ้ยมานี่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 ของเยอะของเยอะมาตรงนี้
คนไม่ค่อยมาเล่นโซน ต้องดูซ้ายให้เคลียร์ ไหลเข้าวงได้ มีรถจอดเนินหน้า รถจอดเนินหน้า สาม
รถดับอ่ะเอ้ยรถจอด
จอดไม่รู้จอดจอดไม่รู้
ยิงบ้านเนี่ยมักหนึ่ง
พี่แฟไอ้พี่เจมส์เห็นปะ ขวาขวา เห็นไหม
เดี๋ยวเพิ่งยิง ดูซ้ายก่อน ซ้ายยังไม่เคลียร์แจ้งตำแหน่ง
มักสองเหรอ
มา
มาสองมาสอง
ใกล้เลยเดี๋ยว
ด้วยกันใช่ปะ
เฮีย พี่แฟไอ้พี่เจมส์ ผมเสือพี่
ตรงไหนนะ
ซ้าย
พี่แบบไอ้พี่อู๋เห็นตัวคนเดียวผมปะ
ไม่เห็นน่ะ
ไม่ทางซ้าย
ใครก็ได้มายิงกับผมหน่อยดิเร็ว
ขอบวงมาร์กไหน
มาสองต้องมายืนตรงผมเนี่ย โอ้ยเฮียแม่งยืนฟรี
ยืนอยู่ก็ไม่เห็นน่ะก็ยืนอยู่เนี่ยอยู่ด่านที่สูงเนี่ยไม่เจอน่ะ
เฮ้ย airdrop ลงบนหัวกูไอ้เหี้ย
มาสองหลังคาบ้านนะพี่เห็นหลังคาบ้านปะ
โอ้ไม่เห็นนี่จะสูงอีกเดี๋ยวเอาใครไปเอาไอ้ดอก
เหี้ย airdrop ลงบนหัวเลยสัตว์
ก็ผมบอกไงว่า airdrop ลงบนหัวพี่
รถมาข้างหลังรถมาข้างหลัง
รถมา airdrop ปะเนี่ย
ไปก่อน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 
ใช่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 เอาไอ้ดอก
โบกนะโบกนะ
ผมสเปรย์ได้ผมสเปรย์ได้
ไม้มาสองยิงไหม สมมติกันดิสมมติหน่อยสมมติหน่อย
ไอ้ชื่อเนท
โอเค
โอ้โหผมบอกแล้วว่า mark สองมี
ไม่เห็นอะ
Infinite power.
เก็บไอ้ยังดับตัวนึงตัวนึง
น็อกเฉย ไก่อีกแล้ว น็อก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 